เมื่อลิซ่ากลายเป็นมือกล้องทำผู้จัดการเขินหัวเราะคิกคัก ถึงเกาหลีใต้แล้วกองทัพนักข่าวคลั่งทำข่าว สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับการแสดงคอนเสิร์ต BORN PINK ค่ะ ที่ลอสแอนเจลิสของ Blackpink นะคะ ซึ่งจัด 2 วันติดต่อกันค่ะ 19-20 พฤศจิกายน สมาชิก Blackpink นะคะ สร้างเสียงกรี๊ดเรียกเสียงฮือฮาจากฝรั่งลอสแอนเจลิสได้เป็นอย่างดี สนุกเมามันนะคะ ไม่แพ้เมืองอื่นๆที่ผ่านมาเลยค่ะทำฝรั่ง LA คลั่งหนักมาก ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะน้องลิซ่าจีซูโรเซ่ตามด้วยเจนนี่ค่ะ เดินทางกลับมาถึงเกาหลีใต้แล้วนะคะ สมาชิกก็ทักทายแฟนๆค่ะ ด้วยบุคลิกที่ดูใจดีสดใสร่าเริงค่ะ คือน้องๆดูไม่เหนื่อยเลยค่ะ เมื่อมาถึงสนามบินนะคะ จากคลิปและรูปภาพนี้ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าขนาดสมาชิกมีการแบ่งแยกกันเดินออกมาขึ้นรถนะคะ ทั้งแฟนๆทั้งพี่ๆนักข่าวค่ะ ที่มารอทำข่าวคือเยอะมากๆน้องลิซ่าก็คือยิ้มแย้มสู้แฟลชมากค่ะ คือน้องตอบรับทุกคนนะคะ ที่เรียกน้องโบกมือยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ คือหันไปหาพี่ๆทุกคนเลยนะคะ คือมองไปรอบทิศทางเลยจริงๆ พี่ๆนักข่าวแต่ละสำนักนะคะ ก็คือเรียกลิซ่าลิซ่าลิซ่ากันเยอะมากๆ พี่ๆนักข่าวนะคะ ก็คือคลั่งรักคลั่งทำข่าวหนักมากค่ะ ในส่วนของข่าวนี้นะคะ พี่ๆที่ดูแลสมาชิกค่ะ ก็ตามชื่อ account นี้เลยนะคะ มีชื่อว่าเฮยาลิกค่ะได้ลงรูปพร้อมกับแท็กให้น้องลิซ่าเที่ยวชมนิวยอร์กกับลิซ่าก็เป็นวิดีโอค่ะ ตามที่ทุกคนได้ยินเสียงอะไรกันไหมคะ เป็นเสียงหัวเราะของน้องลิซ่าค่ะ หัวเราะชอบใจหนักมาก พี่ๆนะคะ ก็เขินไม่รู้ว่าแกจะทำท่าโพสอะไรดีค่ะ สรุปก็คือตามที่เราทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ มุมภาพสวยนะคะ ทั้งรูปภาพวิดีโอก็ออกมาดีค่ะ เที่ยวเดทกับพี่ผู้จัดการเบาๆ อย่างไรก็ตามนะคะ สมาชิกก็ถึงเกาหลีใต้อย่างปลอดภัยแล้ว สมาชิกนะคะก็จะเริ่มทัวร์ต่อที่ยุโรปค่ะในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้